สวัสดีครับ นี่ช่องวิถีชีวิต ลูกอิสานคนบ้านทุ่งก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศลามงัวยามเช้าๆนะครับ ผม หน้าเข้าถอกหน้าหนาวนะครับ ผม ไปกันเลยครับ
ชีวิตบ้านนาเมื่อยามเย็นค่ำจังชื่นใจ ข้าและไทยหัวใจมุ่งมั่นทำนา ก่อนที่ปู่ย่าพากันทำมา สักวันบ้านนาตื่นมาไม่ต้องดิ้นรน พอมาวันนี้ ชีวิตเปลี่ยนไปมากมาย จากควายไถนาเปลี่ยนมาใช้รถไถแทน ไปขายปุ๋ยคอกเปลี่ยนมาขายปุ๋ยเคมีแทน จังเรือแสนใช้ยาขยายามแล ชีวิตบ้านนาเมื่อยามเย็นค่ำจังชื่นใจ ชีวิตบ้านนาเมื่อยามเย็นค่ำจังชื่นใจ ข้าและไทย หัวใจมุ่งมั่นทำนา ก่อนที่ปู่ย่าพากันทำมา สักวันบ้านนาตื่นมาไม่ต้องดิ้นรน พอมาวันนี้ชีวิตเปลี่ยนไปมากมาย จากควายไถนา มา ใช้แทน ใช้ปุ๋ยคอกเปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยเคมี
ครับผม บรรยากาศก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับผม
แทนใช้ยาได้ความ
ท้องทุ่งนาก็เต็ม ไปด้วยข้าว ที่มันถอกแล้วนะครับบรรยากาศดีครับบรรยากาศยามเช้าหน้าหนาวครับ
ความฝันสำเร็จ
มาแตะเช้าบ่ได้หมอกมันหลายเอาออกแตะเช้าบ่ได้ งัวก็หลายตัวก็เก่าผลยางเรียกกันใส่ลายอยู่พุ่น มันมีงัวท้องตัวหนึ่งครับมันยางซ่าครับผมพุ่นแล้วมันก็มาพันมือไป มามามาพุ่น
โอ้ ชีวิตลูกอีสาน ชีวิตคนบ้านๆชีวิตคนเซ่อเซ่อ ชีวิตคนมันนอกที่ทำมาหากินคู่กับเธอ จงจำไว้เด้อจะสู้เพื่อเธอและครอบครัว จงจำไว้เด้อจะสู้เพื่อเธอและครอบครัว
ครับผม แต่ไอ้เขาก็เริ่มถอกแล้วนะครับผมใกล้จะได้เกี่ยวแล้วบรรยากาศดีครับ
มา ยามเป็นทางจำชื่นใจ ข้าแต่ไทยหัวใจมุ่งมั่นทำงาน คนที่ แล้วพากันทำมา สักวันบ้านนา ตื่นมาไม่ต้องดิ้นรน
ครับผม แต่มาหอดหมองลานง่วแล้วนะครับผมจะมาให้
มาวันนี้ ชีวิตเปลี่ยนไปมากมาย จากควายไถนาเปลี่ยนมาใช้รถไถ
จองจับจอง
แท น ที่ใช้ปุ๋ยคอกเปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยแทน ทางเรือแส งขยาขยายามแลง
ล่ามงัวก่อนครับพี่น้องบัดตานี้กิจวัตรประจำวันตอนเช้านะครับผม เอางัวออกมาล่ามให้มันหาเล็มหญ้าล่ามเสร็จแล้วก็จะ ไปตัดหญ้าไว้ถ้าให้มันกินต่ออีกครับ
แม่นี่ก็ท้องนะครับผมใกล้ที่ ออกลูกแล้วเดือนหน้านี่นะครับผมกลางๆเดือนหน้าประมาณวันที่16พฤศจิกายนนะครับผมมันก็จะได้ออกลูกมาให้เบิ่งแล้วนะครับผม เราบ่รู้ว่า เขาเจ้าทับไว้พันธุ์ใดเพราะซื้อมามันก็ท้องแล้วนะครับผมก็ต้องรอรุ่นลูกมันว่ามันสิผ่านมอนะครับผม นะเขามา เขานี่ปานงัวส้นเนาะมึงเนาะ นี่นั่นมันนอนอยู่ ถ้าออกคอกปุ๊บรับรถ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิถีชีวิต ลูกอิสาน คนบ้านทุ่งด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิถีชีวิต ลูกอิสาน คนบ้านทุ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจที่จะเฮ็ดคลิปต่อไป ขอบคุณครับสวัสดีครับ